อีอู่เราดูดีจัดเลย
เฮียนี่ดูดีจัด
ลงทะเบียน ลงทะเบียนแล้วเราผู้จัดการอนุมัติแล้วผู้จัดการน่ะ
ผู้จัดการได้กันเดี๋ยวรอแอดมินมาไง ว่าเราลองเราลองไปทำงานวนกันก่อนปะ
ได้ครับลุง
มันต้องใช้บัตรบัตร auto ปะ
ไม่มีไม่มีลงไม่มีในร้าน
โอ้
นี่บัตรบัตร บัตร auto ฟาร์ม
มัน เราเราลองใช้มือก่อนไหม
เนี่ย เอาไปดูดิไปดูไปดูก่อนเลยปะไปดูก่อน
ลองขับก่อน
เป๊ปขับเลย
ได้ขึ้นมาน้อง
มันคืองานวนถูกต้องไหม
ใช่ครับอ่ามันต้องเริ่มจากไหนก่อนดีวะ แป๊บหนึ่งนะครับ
กะหล่ำปี
กะหล่ำอยู่อู่ไอยอยู่เหมืองเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเขื่อน อืมบ้านเมืองสงบสุข
แต่แท็กซี่นี่ดูดีกว่าเยอะเลยนี่
ดูดีไอ้เหี้ยดูดีกว่าอู่พิซซ่าเยอะเลย อ๋อนั่นน่ะในทวิตปะ
<laughs> มีคนน่ารักอะ
ดิ้งดิ้งดิ้ง
น่าจะลำบากสัสๆอะ
โอ้โหแต่ละจุดนี่โคตรไกลเลยนะแบบ
เออ มันก็เหมือนงานวนปกติของเมืองเราเลย
เข้ามาสอบมาได้นะครับใครอยากเล่นนะครับเข้ามาสอบมาได้ เข้ามาสอบมาเล่นได้ครับเปิดแก๊งอีกทีหนึ่งคือแก๊งอาจจะสามารถตั้งได้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็วันที่แปดจบเดี๋ยวก็จะมีการสอบแก๊งเข้ามาครับอันนี้ประชาชน
ถ้าเราไปสมัครตำรวจอะลุงไม่เอาฟาร์มดีกว่า
อันนี้เป็นของประชาชนครับแก๊งก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็มีสวัสดิการเพิ่มเข้ามาอีกครับใครที่มาเป็นแก๊งนู่นนี่นั่น
ขับดีๆได้แบบพังง่ายนะ
เดี๋ยวรถแดง
เชื่อมือได้เลย
ผมอะคิดว่าอาจจะแบ่งเป็น white กับ red เอ้ย white กับ black white black ผมอาจจะให้เซิร์ฟไปคุม white อย่างเงี้ยแต่ดูก่อน
ทางมันไกลมากเลยนะ
ว่ายังไงว่าคนเรามันจะถึงยี่สิบคนหรือเปล่าเหอะตอนเนี้ยนะ มันจะถึงยี่สิบคนหรือเปล่า พวกเราเข้ามาหมดอย่างมึงตามพวกไอ้ธงไอ้แท็กเคียอะไรมาด้วยนะ
ได้ครับลุง
ไอ้ตรงไอ้เต๋อไอ้บงไอ้บ๊อบอย่างเงี้ย ตามมาให้หมดนะ
วันนั้นนี้คุยกันอยู่ว่าจะเข้ามาครับแต่ไม่รู้ว่ามันติดเทคสองที่นู่นอยู่ไหม
อ๋อมันต้องรอกรอกด้วยปะกูก็กรอกเหมือนกันนะเนี่ยไวลิสอะ
มันกรอกหมดแล้วครับมันกรอกได้หมดแล้ว
โอเค
มีคนโดนแท็กสอง
แล้วที่หลักเราแพ้ยัง
อ่ายังตอนก็แอบคิดว่าแพ้แล้วล่ะครับ
อืมอืม
แต่ยังไม่จบหรอกแต่ก็น่าจะแพ้แล้วเพราะว่าคนต่างครับ
อ่า
โดนไฟแรกไปหกเคสเจ็ดเคสมั้ง
อ๋อ
แต่ตอนนั้นเราก็มียี่สิบอยู่นะลุงแต่คนเข้ามาสี่สิบเลย
อ่าอ่า
อุ้ยคนเยอะ
เออคนเยอะทุกที่แหละงานอะบอกให้
อ่า
กูขอใช้ auto เลยแล้วกัน มันได้กี่วันวะ auto สามวันเหรอเชี่ย
สามวันเองนะลุง
สู้ๆครับ
เฮ้ย
อืม ลองดูก็ได้ แล้วไอเวทมาอย่างเนี้ยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเลยครับวันนี้ยังไม่เห็นเลย
ไม่มาไม่เต็มอ่ะ อันนี้ใช้บัตร auto กันป่ะครับหรือว่าเก็บมือกันอะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
เบอร์แบบนี้ผมว่า auto ชัวร์
ออโต้ร้อยครับ
auto เหรอ auto หมดเลยเหรอ
ครับฟาร์ม ฟาร์มคูณสิบมันได้ทีละเท่าไหร่ครับ
เออลองลองเนี่ยมันมีบัตรฟาร์มคูณสิบเนี่ยไอ้ที่มันมันใช้ได้กี่วันอะสิบวันปะ x สิบเอ้ยมันใช้ได้กี่วันอะคูณสิบอะ
มันจะสิบสี่วันมั้งครับ
ใช้ดีกว่า
เอาเลยครับลุง
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย auto ด้วย อ๋อมันมีเครื่องมือนี่ว่า
เครื่องมือ
เออมันเป็นเครื่องมืออ่ะเนี่ยมันเป็นกล่องเอ่ออะไรเนี่ยถุงมือเลเวลหนึ่งสี่อันอะไรเนี่ย
เครื่องมือ
คืออะไรวะเนี่ย จีเหล็ก ต้องใช้ด้วยอ่ะเนี่ยกูเอ้ยเหี้ยกูใช้กูได้อะไรหนึ่งร้อยอันเนี่ยกับกระหล่ำกระหล่ำอะไรวะเนี่ย
<laughs>
งงอ่ะ ถุงมือเนี่ย
ใส่ถุงมือแล้วเก็บหรือเปล่าครับลุง
เออว่ะใส่ถุงมือเก็บแล้วได้นี่ด้วย อี พี ก็ต้องใช้ด้วยนี่หว่า auto ไหนดู auto ดิ auto auto กดอะไรวะ รู้ป่ะครับมีใครรู้ไหมครับ
ไม่ ไม่รู้ลุงกดตัว G ไหมลองกดตัว G
กด G ครับลุงกด G ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับเฮ้ยเดี๋ยววะ เอออันนี้ก็คุยได้ด้วยวะบาย แล้วมันคูณยังไงวะมันคูณคูณยังไงวะเนี่ยกูไม่เห็นว่ามันคูณได้เลย
เร็วขึ้นหรือเปล่าครับลุง
ไม่รู้ว่ะ เออได้สี่เอ้ยกูได้กูได้สองอันน่ะไอ้เป๊ปได้เท่าไหร่
ได้ได้สองอันครับลุง ได้ทีละสองครับ หลำได้ทีละสองอี
หนึ่งนะเอ้ยกูได้สี่กูได้กูได้สี่กูได้สี่
พีได้ทีละหนึ่ง อ๋อนั่นคือบัตรคูณ
ใช่กูได้สี่อัน สามอันอ๋อมันสุ่มมันสุ่มด้วยนี่หว่า
สองถึงสี่ป่ะครับถ้างั้น
อ๋อ
ใช่มันสุ่ม
น่าจะสองถึงสี่
อ๋อมันเก็บไวขึ้นถ้าไปงานอื่นก็ต้องอ๋อมันมัน
ลุง ลุงเต็มตัวแล้วบอกนะครับเดี๋ยวเราไปงานอื่นต่อเลย
มันมันมันจะไอ้นี่ถุงมืออ่ะเอ้ยกูว่ากูเอารถมาด้วยดีกว่าวะ มึงพากูไปเบิกรถมาได้ปะ
เอ๊ะต้องให้ตีพาไปเลยครับ
ในเมื่อเดี๋ยวเอาเอาแบบเต็มคันรถรอบหนึ่งดิกูอยากรู้ว่ามันได้เท่าไหร่ ว่ามันรวยปะกันแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเทียบงานกับแท็กซี่ ว่าว่ามันเป็นยังไงให้พากูไปเบิกรถหน่อย
มันต้อง มันมันต้องเก็บทุกอย่างนะครับลุงถึงจะเอาไปโพลรวมได้ปะ
อ่าไม่ก็จะเอาเก็บทุกอย่างแต่เอาเก็บใส่รถไง
อ๋อโอเค
พาไปเอารถหน่อย แล้วยกเลิกยังไงวะเนี่ยสไลด์เหรอกด
พาลุงไปดิ
X
กดกด X ลงกด
กด X ป่ะครับ
X
ไปพาไปดิ ไหนขอไปลองดูดิว่าว่ามัน
อันนี้ลงให้
ว่ามันรวยปะขอลองรอบหนึ่ง แสดงว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะสำคัญมากเลยเพราะว่าเราต้องใช้ อี เอ็กซ์ พี ในการตีอาวุธแสดงว่าคนที่ฟาร์มก็ต้องเอา อี เอ็กซ์ พี มาขาย ถ้าไม่มีคนฟาร์มก็อาวุธก็ขึ้นไม่ได้ งั้น อี พี ก็น่าจะแรงมากแรงมากเลย ตำรวจหมอมีคนหมอมีสองแล้วตำรวจมีหกแล้ว ทำไม่ได้ฟาร์ม กันมันมือเลยต้องดูก่อนว่าเนี่ยฟาร์มรวโพรวมอย่างเงี้ย ว่ามันจะได้เยอะกว่าการส่งไหมเดี๋ยวทุกคนลองจับเวลานะโอเคป่ะว่าเนี่ยรอบหนึ่งอะกี่ชั่วโมง อ่าเดี๋ยวผมจับเวลาตอนนี้ช่วยช่วยกันจับเวลาได้ว่าเนี่ยว่าว่าสิบสามใช่ป่ะอ่าผมจะเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้เริ่มทำตั้งแต่ อ่าสามทุ่มไอ้ห้าทุ่มแล้วกัน คิดคิดเป็นห้าทุ่มนะ คิดเป็นห้าทุ่มตีเป็นห้าทุ่มเลย ห้าทุ่มโอเคเราจะเริ่มแล้วนะตีไปห้าทุ่ม จะได้นับชั่วโมงง่ายๆ กับใช้คูณไปด้วยอันนี้เต็มแล้วแป๊บเดียว เต็มแล้วก็ต้องเก็บปะเก็บ ต้องต้องต้องเก็บปะวะต้องเก็บให้เต็มคันรถหรือว่ายังไงวะผมยังไม่เข้าใจหลักการในการฟาร์มว่ะ แอบงงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย งั้นผมเก็บอย่างละชุดถ้าอย่างนั้นมันได้กี่น้ำหนักเท่าไหร่ ห้าสิบโอ้โหไอ้เหี้ยงั้นผมก็เก็บกระหล่ำปีอย่างเดียวแล้วกันแล้วก็ เอาอีกชุดหนึ่ง หนึ่งงานในตัวหนึ่งชุดในรถหนึ่งชุดโอเคงั้นในตัวอีกหนึ่งชุด ในตัวอีกหนึ่งชุดนะถ้าอย่างนั้นอะ แล้วจะเปิด economy ยังไงวะมีมีใครรู้ไหมครับว่าเราจะเช็คอีอี economy ทำยังไงอะ มีใครรู้ไหมครับโหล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  น่าจะไม่มีใครรู้แหละไอ้เหี้ยเหมือนกูอะ
กดเท่ากับมั้งครับ
เท่ากับเหรอ
ชอช้างครับชอช้าง
ใช่ใช่ใช่
อืม เออไข่ไก่ เหรอ
เออลุงเออผมถามคนมาแล้วเขาบอกดูราคาของโดยการกดชอช้างอะครับลุง
อ่า อ่ารู้ละรู้ละรู้ละ
เห็นแล้วครับลุง
แล้วเราถ้าเราไปขายตอนนี้ก็ไม่คุ้มใช่ป่ะมันมันหมายถึงถ้าราคามันตกแล้วอะ
ถ้าก็น่าจะเป็นประมาณนั้นครับแต่ผมไม่รู้เวลาแบบว่ารีราคาตลาดมันตอนกี่โมงอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าคนแห่ขายอันนี้เยอะราคามันก็ต้องลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยบ้านระบบตลาด
อ่า โหไอ้เคียงั้นก็ไปลองทำอาชีพอื่นอะเดะอย่างนั้นอะมันมีตกปลาปะมันมีตกปงตกปลาปะ
ต้องใช่ต้องทำงานอย่างอื่นอะ เหมือนมีนะครับตกปลาอยู่ตรงตกกุ้งเราผมเห็นโลโก้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่ามีเบ็ดหรืออะไรซื้อที่ไหนอะไรยังไงเหมือนกันอะ
อ่าแล้วจีอะจีเหล็กอะมีไหม
จีเหล็กเหรอน่าจะมีเหมือนกันมั้งครับเห็นมีโพเหล็กอะแต่ไม่รู้ว่าเหล็กจีที่ไหนเหมือนกันยังไม่ได้ศึกษาเลย
แล้วมันมีงานเกาะด้วยใช่ปะ มึงพยายามศึกษาให้กูแล้วก็มาบอกกูในวันพรุ่งนี้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูลามเดี๋ยวพยายามศึกษาให้ครับเดี๋ยวลองตีราคาให้นะครับ
เออ โอเคบอกพวกไอ้เบสอ่ะพวกไอ้เบสมันมันอยู่ตลอดแล้วไอ้เบสมันอยู่ปะ
ผมบอกไอ้เบสเหมือนอยู่นะครับในทวิตเมื่อกี้
มึงมึงบอกให้มันมาหากูที่กระหล่ำดิ
ครับลุงเดี๋ยวผมหามันให้
ต้องในรถ ในรถต้องสามสิบเปล่ารถมันเออว่ะไอ้เหี้ยอืม ไอ้เหี้ยมันงงว่ะไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะโว้ ไอ้เวทหน่อยเวทมันน่าจะพักป่ะวันเนี้ย ต้องโพลต่อเลยเหรอ อ๋อทำเสร็จก็ต้องโพกระหล่ำต้องโพต่อเลยเหรอโพกระหล่ำอุ้ยไอ้เหี้ยโพได้เยอะอ๋อเดี๋ยวมันก็จะลดไปอีกทีนึงเว้ยอ่ามันได้ยี่สิบห้าใช่ไหมโอ้ยเหี้ยโพได้แบบเป็นแปดสี่เลยฟาร์มได้เร็วขึ้นเยอะจัดอ๋อเวทมาแล้วเหรอโอเคกูก็ไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยเวทมันฟาร์มเหมือนกันนะว่าไอ้เวทมันจะทำไงวะเนี่ยแก๊งไอ้เวทแก๊งไอ้สุพัฒน์เนี่ยไม่เคยเห็นมันฟาร์มเหมือนกันนะอาหารกันหมดแล้วค่อยนี่แล้วกันไอ้เหี้ยอาหารมันน่าจะแพงจัดๆนะนะอยู่ที่โพกระลำอยู่ที่
ฮัลโหลครับลุง
อยู่ที่โพกระลำ
ครับกำลังไปครับกำลัง
เออไอเวทต้องไปต่อยนะไอ้เหี้ยเออมันไปต่อยในวอร์โซนหาตังค์เดิมพันก็ได้นะไอเวทอะเนาะแต่เวทมันอยากต่อยอยู่เหรอสายเดิมพันอยู่แล้วสามสหายไอ้เหี้ยแฟงไอ้เหี้ยแฟงกับไอ้เหี้ยพัดมันต่อยได้เหรอวะถ้าสายต่อยมันต้องเป็นไอออนวะไอออนไอออนกับไอออนไอเวทไอชิโร่วะถ้าต่อยมันต้องเซตนี้เปล่าถ้าสายต่อยอะไอชิโร่มันเคยต่อยมาก่อนปะวะไอ้เหี้ยชิโร่อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยชิโร่อยู่ไหนอะมันอยู่ปะ
ลุง
ไอชิโร่อะ
ยังไม่เห็นเลยครับลุง เลยครับว่ามาไหม แน่ใจเหมือนกันครับ
โอเคโอเคโอเค
แต่โมไอเบสไปหาลุงแล้วอะเดี๋ยวมันน่าจะโทรไป
อ่าอ่า
โอเคครับ
เฮ้ยมึงพิมพ์ชื่อมึงมาให้กูด้วยเดี๋ย
ได้ครับได้
มีกระหล่ำไม่ถึงแปด What the fuck ต้องไปเก็บให้มันครบแปดอันเหรอ ไม่ใช่ทำไมของมันมั่วตัวหมดเลยวะเนี่ยมันครบห้าสิบแล้วกันเดี๋ยวต้องไปเก็บอีกประมาณสักกี่อันวะแล้วค่อยทิ้ง ไอ้เหี้ยเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อแปดแปดสอง เป็นการทำงานที่งงสัสๆ แล้วงานวนเนี่ยมันคือมีงานอะไรบ้างวะงานวนโพกะลำกับไอ้เหี้ยอะไรนะ ขุดเหมืองมีขุดเหมืองด้วย อ่าเอาใส่สองอัน ใส่สองอัน drop สองแม่งเลย อืมครับ ต่อไปก็ไป ข้างบนใช่ไหม มะเขือเทศ มะเขือเทศ ใช่ป่าวะ อ่าใช่ละ ไอ้เฮียเบสไม่รับโทรศัพท์ไอ้สัตว์ ตอนนี้รถมันกี่โลวะ ร้อยโลโอ้โหเฮีย เก็บแค่กระหล่ำร้อยโล ถ้าขายกระหล่ำอย่างเดียวไม่รวยเหรอวะ เชี่ย ขายกระหล่ำอย่างเดียวไม่รวยเหรอวะ